สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่แรงมาจากโรงงาน คือพูดง่ายๆว่าออกจากโรงงานผลิตมาอยู่ที่หน้าร้าน ผู้ซื้อซื้อมาปุ๊บสตาร์ทปั๊บบิดปั๊บแรงปุ๊บก็นั่นแหละครับ อาการประมาณนี้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะจำกัดงบเอาไว้นะครับ สักไม่เกิน 100,000 บาทละกัน เพราะถ้าหากเราพูดถึงรถที่แรงจากโรงงานแต่ราคามันเกินแสนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีเยอะมากครับ น่าจะนับกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว เอาเป็นว่ามาพูดคุยกันเล่นๆขำๆนะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ที่แรงจากโรงงานในงบประมาณหลักหมื่น คันแรกของคลิปนี้นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากค่าย GPX และนี่คือ dz3 ครับหนึ่งในสกูตเตอร์ตัวแรงที่เรียกได้ว่ากับงบประมาณนี้เนี่ยเขาให้คุณได้ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในช่วงเปิดตัวเนี่ยทาง GPX ได้มีโปรโมชั่นนะครับเป็น voucher มูลค่า 6,000 บาทนะครับเป็นส่วนลดให้กับผู้ซื้อ dz3 คันนี้ จึงทำให้ราคาของตัวรถนะครับในรุ่น standard จากเดิมมีราคาอยู่ที่ 100,800 บาท เหลือเพียง 94,800 บาทเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ จากเดิมเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 105,800 บาท จะเหลือเพียง 99,800 บาทเท่านั้น โดย voucher นี้นะครับก็ไม่ได้มีตลอดไปนะ จากที่ผมเห็นในโพสต์ Facebook ของทาง GPX Thailand นะครับ ก็มีระบุเอาไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเท่านั้น ดังนั้นสำหรับคนที่ลังเลอยู่ก็คิดดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าผ่านวันที่ 31 ตุลาคมไปแล้วนะครับ เริ่มเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตจะมีโปรโมชั่นที่ได้ราคาดีๆ แบบนี้อีกหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันเองก็ต้องบอกนะครับว่า GPX dz3 เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มมาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟส่องสว่าง LED รอบคัน หน้าปัดเรือนไมล์ Full Digital ที่เป็นแบบ Reverse LCD Meter รวมไปถึงกุญแจ Keyless ที่มาพร้อมกับมาตรฐาน IP67 กันน้ำกันฝุ่นแบบเต็มระบบ ยังไม่พอนะครับ มีถังน้ำมันด้านหน้าจุถึง 10.3 ลิตร ส่วนพอร์ตชาร์จไฟเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดมาให้เป็นแบบ Fast Charge USB Type C เลยทีเดียว ส่วนระบบเบรกก็ให้มาดีเลยนะครับ เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง มาพร้อมกับ ABS แบบ Dual Channel ซึ่งจานเบรกหน้าจะมีขนาด 250 มิลลิเมตรส่วนจานเบรกหลังจะมีขนาด 220 มิลลิเมตรผมถือว่าให้จานมาค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ และที่จะขาดไปไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนั่นก็คือ Traction Control System เพื่อช่วยป้องกันตอนล้อหมุนฟรีที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และแน่นอนนะครับว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับโช้คหลังที่เป็น sub tank จากแบรนด์ YSS สามารถปรับค่า preload ได้ด้วยนะครับ เป็นโช้คที่ทำมาค่อนข้าง Exclusive นะครับสำหรับ dz3 เพราะว่าโช้คตัวนี้เนี่ยถ้าจะเอาแบบนี้เป๊ะๆเลยไม่ได้มีขายนะครับ คือถ้าอยากได้อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆเลยว่าต้องซื้อ dz3 เท่านั้นถึงจะได้โช้คตัวนี้ และก็มาถึงหัวข้อของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความแรงนั่นเอง กับ GPX dz3 ถามว่าแรงยังไงก็คงต้องบอกว่าตัวเครื่องยนต์ขนาด 278 cc เนี่ยแหละครับ ที่เป็นปัจจัยหลัก โดยเขาจะใช้ชื่อว่า GPX Hyper I นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ Single Overhead Camshaft 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 24.1 แรงม้าที่ 8,250 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดนั้นจะอยู่ที่ 24.5 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที โดยส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ CVT นะครับ0ถึง100เนี่ยจากที่ได้ข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าทำได้ภายใน 9 วินาที ส่วนตำแหน่งติดตั้งหม้อน้ำนะครับอยู่ที่ตรงด้านหน้ารถนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้พอมาบวกกับ GPX dz3 ที่มีขนาดตัวรถไม่ได้ใหญ่โอเวอร์ มันจึงทำให้ dz3 คันนี้ดูจี๊ดจ๊าดเกินห้ามใจอันนี้ยืนยันจากคนที่ได้ทดลองขับขี่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบนะครับ ไม่มีจุดที่จะติตรงไหนเลย เพราะว่าด้วยราคาที่ไม่ถึง 100,000 บาทในช่วงที่เปิดตัวนี้เนี่ยแหละ ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ หรือต่อให้ในวันที่เขาไม่ได้มี voucher ให้แล้วนะครับ เป็นวันที่แบบเขาขายด้วยราคาปกติ ผมก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆอยู่ดีนะครับ คือไม่มีความรู้สึกว่ามันแพงอะไรเลยครับจากที่ได้ลองขับขี่เนี่ยผมชอบทุกจุดจริงๆครับ คือรู้สึกได้เลยว่าเราควรมีไว้สักคันเหมือนกันนะเนี่ย โดยในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ จากที่ได้ลองแบบส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจี๊ดมากนะ บิดนิดนึงเปิดนิดนึงก็มาแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของ top speed เนี่ยผมยังไม่ได้อัดเต็มๆนะครับ ยังไม่ได้แบบเอาให้สุดอะคือไปลองเส้นสุพรรณนะครับ เส้น 340 ที่เขากำลังจะปรับปรุงกันเร็วๆนี้ที่จะขยายให้เป็น 6 เลนนะครับ แน่นอนว่าเส้นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นถนนที่ดีนะ แต่ว่าตัวพื้นผิวถนนน่ะมันไม่ได้เรียบอะไรมากครับ เป็นพื้นผิวถนนที่มีแบบลูกคลื่นตลอดเวลานะครับ มันก็เลยทำให้ top speed ที่ผมทำได้เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับคนอื่นครับ ผมทำได้อยู่ประมาณ 145 ถึง 146 ตามหน้าไมล์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้แช่แบบยาวๆนะครับ คือผมยกตรงที่แบบมีสะพานอะไรเงี้ย พอพ้น 1 กิโลปุ๊บมันก็จะมีสะพานใช่ไหมผมก็ยกตอนที่มีสะพาน มันก็เลยทำให้ top speed อะไปไม่ได้ถึง 150 แบบชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากที่ไปเห็นหลายๆท่าน test นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ top speed นะ เป็นสื่อมวลชนทั้งหลายหรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าผู้ใช้งานตัวรถจริงๆเนี่ย หลายๆคนเขาก็ทำได้เกิน 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหน้าไมล์ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นสามารถ confirm ได้เลยว่าเจ้า dz3 คันนี้เนี่ยวิ่งเกิน 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหน้าไมล์แน่นอน ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับว่ามันแรงอะไรขนาดนั้นก็สามารถไปลองจับลองสัมผัสตัวจริงกันได้นะครับ ที่ศูนย์บริการและตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านเลยนะจ๊ะ ถัดมานะครับ ขอมาที่ค่าย Honda กันซะหน่อย และนี่คือ Honda giorno Plus สกูตเตอร์ไซส์เล็กหน้าตาน่ารักหลายๆ คนเห็นแล้วก็ตึกตักตึกตักอยากจะเป็นเจ้าของ ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับ giorno Plus นั้นนอกจากความหล่อเหลาความน่ารัก และความเป็น Honda ยังได้อานิสงส์ของเครื่องยนต์ ESP Plus แบบ 4 วาล์ว 125 cc 1 ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ก็ทำให้การขับขี่ของ giorno Plus นั้นค่อนข้างจี๊ดจ๊าดไปมากกว่ารถในทรงเดียวกันที่ราคาใกล้เคียงกัน แน่นอนว่าแบบเดิมๆอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรกันมากมาย แต่ถ้าแต่งแล้วล่ะจะเป็นยังไง ก็คงต้องบอกว่าแนวทางการแต่งค่อนข้างเยอะครับ มีตั้งแต่แบบเล็กๆ น้อยๆ จนขยับขึ้นไปถึงการ modify แทบทั้งหมด ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณอานิสงส์จากเครื่องยนต์สหกรณ์ของค่าย Honda นะครับ ที่พื้นฐานเครื่องยนต์มันใกล้เคียงกันจนเกินห้ามใจทำให้จากเดิมเนี่ย 125 cc ขยับไป 160 cc แบบไม่ได้ยากเย็น งบไม่ได้บานปลายอะไรมากมาย และยังไม่พอนะครับ ต่อจาก 160 cc แล้วก็ยังมีเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งมากมาย คราวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องวัด cc วัดกันที่ความเร็วจะดีกว่า เพราะจากคำบอกเล่าของ Big Scooter สายเดิมรอบตัวผม ก็บอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างกลัวพวก giorno Plus และก็ lead125 นะวันนี้มากๆ ด้วยความที่รถเหล่านี้เนี่ยมันแต่งไปได้ไกลนะครับ อันนี้ก็พอเข้าใจได้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ giorno Plus จะมีให้เลือกซื้อกันอยู่ 2 รุ่น ได้แก่รุ่น Standard มีราคาแนะนำอยู่ที่ 61,900 บาท และรุ่น ABS มีราคาแนะนำอยู่ที่ 66,900 บาท ซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นราคาที่ถือว่าตีตลาดได้อะเพราะหลายๆรุ่นที่เปิดราคามาประมาณนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีความน่าสนใจเท่ากับ giorno Plus แต่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่นับพวกแบบ รุ่นพิเศษ รุ่น limited ทั้งหลายนะครับ ที่ราคาเนี่ยอาจจะโดดขึ้นไปแบบ 70,000 80,000 ก็มี อย่างเจ้าเป็ดน้อยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสแบบแรงๆนะครับ รู้สึกว่า resale กันเกือบแสนหรือว่าแสนกว่าบาทเนี่ยแหละ ดังนั้นก็อย่างที่ทราบนะครับว่าราคาของ Honda เนี่ยค่อนข้างแกว่งนะครับ มันแกว่งตามความนิยมของตัวรถ แล้วก็แกว่งตาม dealer ต่างๆ ที่ขายรถนะครับ ดังนั้นก็ซื้อให้มีสติแล้วกันนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยซื้อมาแพงในวันนี้เนี่ยวันหนึ่งมันกระแสหมด หรือมันไม่มีกระแสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณเงินเหลือนะครับแบบว่าผมมีเงินนะฮะก็จัดไปได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะครับ เพื่อนอาจจะล้อได้นะ เพราะว่าผมก็เข้าใจอยู่มันก็มีเพื่อนๆผมหลาย ๆ คนนะครับที่ เรียกได้ว่าเล่นรถตามกระแสแบบหนักๆเลยนะครับ คือรุ่นอะไรออกก็ไปจัดมา รุ่นอะไรมีกระแสก็ต้องมีไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แบบแต่งกันเต็มระบบเลยก็มี มันก็เลยทำให้เข้าใจนะครับว่าบางทีแล้วเนี่ยความชอบของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะซื้อมาใช้งานเป็นหลัก บางคนอาจจะซื้อมาเก็บ บางคนอาจจะซื้อมาโชว์ ดังนั้นผมไม่อาจไปคิดแทนใครได้นะครับ ส่วนเรื่องของฟังก์ชันนะครับ เจ้า giorno Plus เนี่ยก็มากับฟังก์ชันที่ค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้าแบบ Full LED และไฟท้ายแบบ Full LED นะครับ แม้ว่าไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้เหมือนเดิม แต่ให้อภัยกันได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ Honda ให้แต่ไฟหน้า LED มาก็ยังได้นะครับ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้เนี่ยผมว่าก็ยังมีคนซื้ออยู่ดี ส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนยกของ Honda Click มาใส่ยังไงอย่างนั้น ผมรู้สึกว่ามันก็ดูลดต้นทุนดีนะ แต่เข้าใจแหละอะไรสหกรณ์เวลาจะซ่อมเวลาจะหาเนี่ยมันง่ายกว่า ส่วนเรื่องของระบบเบรกก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีรุ่น ABS ด้วยนะครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่า giorno Plus เนี่ยจะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ เบรกที่เป็น ABS ก็จะมีเฉพาะจานเบรกเป็นเบรกหน้าเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นรุ่น standard เนี่ยจะได้เป็นระบบ CBS หรือว่า Combined Brake System นะครับ ซึ่งก็เป็นระบบที่ค่อนข้างกวนใจนะ เมื่อก่อนผมชอบล้อว่าเป็น Bye Bye Brake นะครับผม <laughs> ก็พอเวลากดแล้วมัน bye bye นะครับ ไม่ค่อยโอเคเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ได้แหละนะกำเบรกหน้าเบรกหลังทำงาน ถ้าจะไม่ผิดใช่ปะวะ หรือกำเบรกหลังเบรกหน้าทำงานอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งรถ Honda เนี่ยใส่มาให้กับหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคลิกนะครับ ตั้งแต่คลิก Combine เลย หรือว่าเป็นพวกสกูปปี้เนี่ยก็มีมาให้นะครับ อย่างตัวล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็น CBS นะ รถเพื่อนผมเองนะครับ ที่เคยทดลองขับขี่ไปเมื่อนานมาแล้วนะ สัก 3 ปีมาแล้วล่ะ ก็เป็น CBS นะครับ ตัวท็อปด้วยนะ เป็นขับ 12 ยังให้ CBS มา ซึ่งเวลาเบรกเนี่ยไม่ได้มีความมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยปลื้มนะกับ CBS แต่ว่ามันก็แล้วแต่บุคคลเนาะ บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกัน ส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ giorno Plus เนี่ย ณ วันนี้น่าจะมีรถเป็นบางที่นะ อาจจะต้องเช็คกัน เพราะว่าจากที่ผมไปนั่งในศูนย์บริการมาเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ย ก็ยังมีการจองรถกันเกิดขึ้นนะ อันนี้สำหรับ dealer โดยตรงจากทาง Honda นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ dealer เล็กๆ หรือว่า dealer ที่ค่อนข้างขูดค่อนข้างฟันแบบหนักๆเนี่ย ผมว่าน่าจะมีรถเหมือนกัน แต่ก็แนะนำให้เพื่อนๆดูราคาที่เหมาะสมด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าตัว standard 60,000 ต้นๆ อย่างเงี้ย พวกกดไป 70,000 กว่า ผมคิดว่าแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ซื้อรถแบบมีสติแล้วกันเนาะ และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย ถ้าเราพูดถึงตัวแรงในตำนาน และนี่คือ Yamaha Exciter 155 นั่นเอง กับขุมพลังเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าใหญ่เกินตัวแบบสุดๆ ตั้งแต่สมัยเปิดตัวตั้งแต่ตัว 150 สมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าออกมาให้วัยรุ่นขี่ แต่กลับไปได้รับความนิยมกับกลุ่มของ Messenger ซะอย่างนั้น ที่พูดได้เนี่ยก็เพราะว่าเคยทำ Messenger มาก่อนนะครับ เพื่อนที่ทำงานผมเนี่ยขี่กันลืมเลย โดยถ้าหากเราพูดถึง exciter 155 ก็คงต้องยอมรับครับว่าตัวรถนั้นแรงจริงๆ แถมยังทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยก็แรงตามไปด้วย กับเครื่องยนต์ขนาด 155 ซีซี 1 ลูกสูบ Single Overhead Camshaft 4 จังหวะ 4 วาล์วที่ระบายความร้อนด้วยน้ำ เกียร์ 6 สปีด คลัตช์มือ พร้อมด้วยระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการ change เกียร์ ยังไม่พอนะครับสำหรับ exciter 155 เนี่ยเขายังมาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน VVA อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ผมยอมรับนะครับสำหรับ VVA นั้นผมก็ค่อนข้างชอบนะ ใน Aerox เองเนี่ยก็ถือว่ามันจี๊ดจ๊าดใช้ได้เวลาเร่งแซง แม้ว่าตอนมาอยู่กับ Aerox อาจจะกินน้ำมันซะหน่อยนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียว และกับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ก็ทำแรงม้าสูงสุดได้อยู่ที่ 17.9 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดนั้นทำได้อยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที คือกับรถไซส์นี้น้ำหนักเพียง 123 กิโลกรัม มันจึงไม่แปลกเลยครับที่ exciter 155 นั้นจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแรงแห่งยุคกับ top speed ที่สามารถทำได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้ต้องขอวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยทำ top speed ไม่เท่ากันนะ อย่างคนที่ผมติดตามชมเขาเนี่ยก็ทำ top speed ได้เยอะมากๆนะครับ เวลาแกลงคลิปทีเนี่ยก็เป็นชั่วโมง ทำเอาผมนั่งดูตาแหก เรียกได้ว่าจะมีสัญลักษณ์แฟนตัวยงขึ้นที่ช่องผมอยู่แล้ว ส่วนเพื่อนๆในกลุ่มที่มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของ top speed รถแบบเดิมๆ บางท่านเนี่ยก็ได้กัน 120 กว่าๆบางท่านก็ได้ 130 กว่า หรือบางท่านขิงจัดเลยก็บอกว่า 150 กว่า ซึ่งแน่นอนว่า 150 เนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าแบบเดิมๆอะนะ ส่วนเรื่องแต่งหรือว่าเอาไปไล่สเตอร์ remap อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะถึงละมั้ง หรือจะให้ดีเนี่ยก็ดูพี่เบล KSR นะครับ นั่นแหละวางเครื่อง KTM ไปเลย โดยถ้าหากเรามาพูดกันในเรื่องฟังก์ชันนะครับ ณ วันนี้เนี่ยผมก็ยอมรับนะว่า exciter 155 ให้ฟังก์ชันมาได้ดีมากนะ โดยเฉพาะตัวปี 2024 คือนอกจากปรับเปลี่ยนรูปร่างเล็กน้อยแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ ได้แก่พวกกุญแจ Smart Key นะครับที่มีมาให้ หรือว่าจะเป็น DC Charging Socket ที่เป็นช่องจ่ายไฟแบบ 12 โวลต์ และสุดท้ายที่หลายๆ คนค่อนข้างว้าวมากๆ ก็คือเรื่องของระบบเบรก ABS ที่ถูกใส่มาให้กับ exciter 155 ในโฉมปี 2024 ตรงนี้เอาจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนฝืนใจใส่มาเพราะว่าเรื่องของกฎหมายใหม่นั่นเองนะถ้าหากว่าไม่มี ABS ก็อาจจะไม่ได้ขายต่อนะครับมันเป็น feel นั้นและถ้าถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนี้ก็คงต้องตอบว่าด้วยความที่เขาใส่เป็น ABS เฉพาะล้อหน้านะครับส่วนล้อหลังเนี่ยยังไม่มีนะคือเป็นดิสเบรกธรรมดาธรรมดาด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้ผมคิดว่าเหมือนเขาจำใจใส่มาซะมากกว่าแต่ก็พอเข้าใจได้กับราคาวางจำหน่ายที่ 79,500 บาทนะครับคือมันก็ไม่ได้เป็นราคาที่สูงโอเวอร์อะไรถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาให้มามันถือว่าโอเคแหละสำหรับราคานี้นะครับซึ่งคนที่ซื้อก็ต้องเป็นคนที่ชอบด้วยนะครับเป็นคนที่รักใน body นี้เป็นคนที่รักในรูปทรงนี้นะครับซึ่งตัวปี 2024 เนี่ยก็ไม่ได้เป็น fairing แบบเดิมนะไม่ได้เหมือนกับปีก่อนๆนะครับตัว fairing เนี่ยมีการออกแบบมาใหม่แต่ว่ามันต้องสังเกตนิดนึงนะครับคือ detail มันค่อนข้างเล็กนั่นแหละสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจอะไรมากเนี่ยอาจจะดูไม่ออกเลยก็ได้นะก็นั่นแหละครับสุดท้ายนี้นะสำหรับเรื่องของความแรงไม่มีใครเถียงครับว่าเขาเป็นตัวแรงไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งความมันในการขับขี่ top speed หรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามาเหนือจริงๆแต่ส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยถ้าจะให้มาใช้จริงๆจังๆในชีวิตประจำวันแบบว่าเป็นรถคันเดียวประจำครอบครัวหรือว่าเป็นรถทำกินส่วนตัวยังมองว่าไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ครับถ้าถามว่ามันเหมาะกับใครก็คงจะเหมาะกับคนที่เน้นเดินทางคนเดียวเป็นหลักไม่ได้ใช้งานในกรุงเทพปริมณฑลหรือพื้นที่รถติดหนักๆแต่เน้นทำเวลาในการเดินทางไกลตามต่างจังหวัดและชอบความสปอร์ตบวกกับสัมภาระส่วนตัวที่ไม่ได้เยอะแยะมากมายถ้าคุณเป็นคนประเภทนี้ก็สามารถจัดไปได้เลยครับสำหรับ Exciter 155 แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและแน่นอนนะครับว่ายังมีภาคต่อๆไปสำหรับหัวข้อนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมกะจะทำสัก10รุ่นนะครับคือกะจะรวบรวมให้เป็นแบบ10รุ่นในคลิปนี้กลายเป็นว่าแค่3รุ่นเนี่ยเวลาก็ล่อไป20นาทีแล้วมันจึงทำให้ผมพูดไปแค่3รุ่นแล้วก็ตัดจบไปดื้อๆเลยและผมอาจจะลืมบอกนะครับสำหรับรถในคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ